สวัสดีครับวันนี้พบกับร้าน Arm probike นะครับผมวันนี้พามารีวิวค่ายคาวาซากิเป็นตัว Ninja แซด เอ็กซ์ สิบ ปี สองพันสิบหก นะครับผม คันนี้ของแต่งก็จะมีท่อ Red Fix นะครับผมไทเทเนียม แล้วก็มีจับปั๊มล่างครับผมเดินสายถัก แล้วก็ครอบเฟรม ครอบเฟรมคาร์บอนแล้วก็ครอบสวิงอาร์มคาร์บอนนะแล้วก็จะมี บังโคลนหลังคาร์บอน อ่าสวยๆรถเนียนกิ๊บกิ๊บครับผมมีกันล้มกลางโยชิมุระ แต่งนะแล้วก็ ตัว fairing ด้านข้างนะผมเป็นคาร์บอน หมากรุกครับแล้วก็มีชิวหน้า เอ็ม อาร์ เอ นะ ของแท้นะครับผม บังโคลนหน้าก็จะเป็นคาร์บอนนะครับผม อ่าบังโคลนหน้าคาร์บอน สภาพสวยๆเลยมาดูอีกฝั่งนึง อ่าข้างหน้าก็เดินสายถักให้นะสายถักสวยๆมีไล่น้ำมัน บดไวครับ อ่าฝั่งนี้สภาพเครื่องเนียนกิฟ รถรับประกันครับไม่มีล้มไม่มีชน อ่าโซ่แต่งครับผม มีโซ่แต่งแล้วก็จะมีมาพร้อมท้ายสั้นนะ ท้ายสั้นแปะทะเบียนได้ คันนี้วิ่ง มาดูเลขไมล์กัน สองหมื่นห้าพันนะครับผม มามาฟังเสียงท่อกัน เสียงเพราะๆสำหรับท่อกระป๋อง ไทเทเนียมแท้นะครับผม อ่ะนี่รอบเดินเบานะครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาฟังเบิ้ลรอบกัน สักห้าพันหกพันรอบนะ อ่ะ backfire ด้วยนะครับผมสำหรับท่อไทเทเนียม ท่านใดสนใจ Kawasaki ZX สิบ ปี สองพันสิบหก นะผมติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยรถสวยๆสีเขียวดำเดิมโรงงานครับฝากไว้หนึ่งคันสำหรับ คนมองหาตัวสปอร์ตตัวพันอยู่แนะนำเลยครับคันนี้